สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ตอนนี้นะคะบรรยากาศกับฝนตกเนาะค่ะคุณผู้ชม ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละค่ะ จนฮอดเช้าเนาะค่ะคุณผู้ชม ยังบ่ละเช้าอยู่นะคะ ก่อนที่จะออกไปทำงานข้างนอกเนาะค่ะ แม่หมูกับมีตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาฝาก เอฟ ซี ทางช่องค่ะ ลาวพัฒนามื้อนี้เนาะค่ะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาของ เอฟ ซี ฝั่งโขงค่ะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้อยู่เนาะค่ะ งวดวันศุกร์ที่แปดกันยาเนาะค่ะ แต่ว่าแม่หมูบ่ได้ลงให้เนาะค่ะ ก็เข้า ศูนย์สอง เนาะค่ะคุณผู้ชม ศูนย์สองสองศูนย์ ค่ะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะที่บ่ได้ลงให้เนาะค่ะ งวดนี้เราก็มาติดตามกันต่อเนาะค่ะคุณผู้ชม ว่าแนวทางเพิ่นจะเป็นจั่งใดเนาะค่ะ จะเดินดีบ่หรือว่าจั่งใดเนาะค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเลยค่ะ เอาค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะ งวดที่ผ่านมาก็บ่ได้เอาลงให้เนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าแม่หมูลงให้บ่ทันเนาะค่ะ เพิ่นได้ส่งตัวเลขมาช้าเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้มาตามเบิ่งกันอีกเนาะค่ะ เป็นชุดบนล่าง จับคู่ให้คือเก่าเนาะค่ะ หกคู่เนาะค่ะ ให้มาหกคู่คือเก่าค่ะ ให้มาเก้ากับเจ็ด ศูนย์เก้า เอา ศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด สี่เก้า สี่เจ็ด ให้มาหกคู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ให้มาหกคู่ แต่เพิ่นก็มีตัวเน้นให้คือเก่าเนาะค่ะ เพิ่นว่าให้เน้น เด่นหลักเก้าเนาะค่ะ เด่นหลักเก้า เด่นเก้ารองเจ็ด ค่ะ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดเป็นตัวกันตัวรองเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นตัวรองแต่ว่าตัวเด่นก็คือเก้าเนาะค่ะ เด่นที่หลักเก้า ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สี่เก้า แต่ว่าก็อย่าลืมกลับตัวน้ำเนาะค่ะท่านผู้ชม กลับตัวด้วย ค่ะ แคปหน้าจอตามนี้เลยเนาะค่ะในทางของ เอฟ ซี ฝั่งโขงเนาะค่ะ งวดวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ให้มาวิ่งลูดเก้ากับเจ็ดเนาะค่ะ เด่นเก้ารองเจ็ดนะคะ จับคู่ให้มี ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สี่เก้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ด ค่ะ เน้นที่ ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สี่เก้า เนาะค่ะ วิ่งรูดเนาะค่ะ ท่านใดสายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ ส่วนมากเนาะค่ะ แนวทางเลขวิ่งของเพิ่นจะเข้าดีเนาะค่ะ ถ้าท่านใดที่มีตัวมักตัวชอบเนาะค่ะ ก็ลองเอามาจับใส่ของเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ฝั่งโขงเนาะค่ะ ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องเนาะค่ะ แม่หมูก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ